สวัสดีเป็นทางการพี่น้อง เห็นน้ำบอแดดส่องบอแดดส่อง เห็นน้ำบอสวัสดีเด้อค่ะ จาก SL Lifestyle in Denmark เนอะค่ะ อัน มาออกกำลังกายกะ อดไทยว่าได้เนาะ อันไทยแต่เดิมๆกับพี่น้องกับชิเบื่อเนาะแต่ว่า กะจังว่า มันได้ออกมาแล้วก็ต้อง อยากถ่ายไหมอยากเว้ากับพี่น้อง อยากอวดอยากโชว์ให้พี่น้องเบิ่งนำนี่แหละนี่นะ เนาะ เอาหมุนติ้วๆขึ้นมาตั้งโคกแล้วเอ้ยถึงมาตั้งนอน ตั้งเขาหน่อยเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ เอาหมุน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 ผู้ใดจะฝ่าเวียนหัวเด้อกันผู้เฒ่าผู้แก่ อันหลายๆเบิ่งนำก็สิว่าโอ้ย จะแม่น หมุนซ่าๆแนวสิว่าอีกละ ไปนำกันไปต่อไปต่อพี่น้องไป สวัสดีพี่น้อง อดใจบ่ไหว ย่าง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 ค่ะพี่น้องย่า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 งแล้วก็ เห็นหม่องเขา มาเฮ็ดอัน สนามลอกคลองให้น้ำไหลผ่าน หม่องที่เคยย่างออกกำลังกายทุกปีเนาะพี่น้องเนาะอัน เห็นมาขึ้นมาย่างมาฮอดโน่นนี่เห็น เพิ่นผักกาดอีหยังบ่อัน มัน มันสิมีขนจักหน่อย แล้วมันก็ขม แต่ว่ามันแก่เบิดแล้วค่ะ ปีที่แล้วก็เก็บไปซิมอยู่แต่มันคนละอย่างกับอันที่อัน ทางอื่นเขาเก็บเนาะพี่น้องมันมันสิมีขน ใบมันเนาะ แต่ว่าบ่ต้องเบิ่งดอกพี่น้องเอาเอาโชว์แต่ดอกแต่ หน่วยมันแก่แล้วเนาะนี่เห็นบ่เขาเฮ็ดก็ย่างมอดใต้สะพานนั่นมาพอย่างอ้อมมาจากฝั่งทางพู้นล่ะอันถ่ายไปคลิปสั้นๆ เดี๋ยวก็ไปตัดต่อให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็ถ่ายไปก่อนละพี่น้องอันนี้ก็ผักขม เทิงโคกเด้อบ่แม่นผักขมทะเลเด้อบัดนี้ สวนยางนี่แหละออกกำลังกายพี่น้องเพิ่นเฮ็ด อันจักเสร็จดีบ่เสร็จดีแต่ว่าเพิ่นเปิดให้คนย่างได้แล้วเนาะ ตอนแรกตอนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็กั้นไว้อยู่ ก็เลยเลาะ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 เห็นบ่ค่ะอัน อันต้นอันที่มันใบมันเป็นออกเหลี่ยมๆน้ำแก่แล้วก็ออกดอกจน บานเหี่ยวเบิดแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย อืม แนวมันกินได้ก็แก่เบิดแล้ว เพราะว่า อันนี้ อันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องอัน อันนี้แต่ว่ามันแก่แล้วออกดอกแล้วพี่น้องอืม อืม แต่เด็ด เขาเขาก็ว่าเอาไปดอง คือผักเสียนได้แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้กินแซ่บเด้อ อืม ใบมันเหลี่ยมๆพี่น้องแต่ว่าดอกมันแก่แล้วต้องพูนพูนพูนต้นบักใหญ่เลยค่ะ อวบๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าแก่เบิดแล้วค่ะแก่เบิดแล้วมัวแต่ไปเที่ยวทะเลหลายบัดทีนี้กลับมาอีกเที่ยนึงก็แก่ทิ้งเบิดแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย อืม อู้ ถ่ายพี่น้องชมเนาะค่ะ อืม คนยาวไปยาวไปก็ย่างเล่นไปพุ่นละพุ่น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  แต่มี สองตายายเพิ่นก็มาย่างเที่ยวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ย่างออกกำลังกายเข้า ไป เดี๋ยวจิไปถ่ายโดนติดหน้าเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นจะไม่พอใจ เราก็เดินชมวิวด้วยกันไปเรื่อยๆก็เนาะอุ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่น แม่นเขาเอิ้น เห็นบ่ ผักหอมต้นนี้แม่อวบคักอวบแม่แต่พี่น้อง มันคันบ่เด็ดนี่แก่จริงซื่อๆแล้วนี่ นี่อีกตัวนึงค่ะพี่น้อง อันนี้ไหม อันนี้ไหมอันผักเสียนไหม คืออวบคักอวบแน่ใส่แม่ใบมันไหมพี่น้องเบิ่ง เบิ่งใบผักเสียน <laughs> กำลังอ่อนๆอยู่เลยนี่พี่น้อง สองสามกอนี่ ค่ะ โคตร เดี๋ยวอ้อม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 อันนี้เขาก็มาปลูกต้นไม้ไว้เนาะให้มันสวยงามเนาะอันนี้คือต้นผักชีแท้พี่น้อง มันแม่นบ่ล่ะนี่ไหม นี่ไหม หือ เป็นตาน่ะดม แบบนี้ต้องเด็ดมาดมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มัน มันเหม็นคิ้วพี่น้อง คิ้ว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  คือผักชีลาวค่ะ <laughs> แต่ว่ามักหลายอันนี้นี่นี่มันผักโขมเขาโอ้ยอย่างอวบเลยพี่น้องเขียวฟูเพราะว่าดินมันใหม่เนาะพี่น้องเขาว่าเฮ็ดนี่เห็นบ่ผักเสียน เดี๋ยว ใบใหญ่อุพาดดมมันกันเด้อ โอ้ยแม่นโพดพี่น้องเอ้ย อืม หอม หอมผักเสียนหอมกระเทียมเหรอพี่น้องกิน อืม อืมตัวนี้แม่อวบขนาดอุ้ยเด็ดเนาะแห้งเด็ดแห้งแตกเด้อพี่น้องนี่เนาะ โอ้เด็ดไปผัดซะบ่ อืม เห็นสองสามต้นแล้วแต่ต้นนั่นสิเป็นเหี้ยแล้วฝนบ่ตกอ่ะเห็นใบมันหยิกๆแต่ว่าต้นนี้งามหลายพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้โอ้อดใจได้บ่อดใจได้บ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อกันเนาะหึว่าจังไดพี่น้องเด็ดถึงบ่เด็ดพี่น้องแต่ว่าเพราะมันมีเมนูเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อแลงนี่ว่านั่นอีกต้นหนึ่งอืมอืมนั่นก็ผักเสียนคือกันนะพี่น้องอืมโอ้ยบ่แม่นผักหอมปุ่นผักเสียนโอ้ยใบบักหยักเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันพันธุ์อีหยังนี่ใบใหญ่ใบโอ้ยโคตรโคตรผักเสียนอดบ่ได้เด้อพี่น้องป่ะแบบนี้ต้องโชว์ได้นี่เห็นบ่นี่เบิ่งใบหนึ่งเห็นบ่พี่น้องว้าเบิ่งใบมันทำฝ่ามือเลยว้าเห็นบ่ฝ่ามือว้าโอ้ยก่อหนึ่งพี่น้องมันออกยอดขึ้นมาบ้างไดนี่มันสิซ้ำใดนี่โอ้เจียวโอ้ยอันนี้มันต้นอีหยังนี่ต้นดอกไม้บ่เดี๋ยวแบบนี้ต้องเอาใบมันมาดมน้ำติดนิสัยอืมอืมอืมดมก็บ่มีบ่มีกินบ่มีหยังแต่ว่าสอนเสียหลายพี่น้องโอ้กินน้ำไปก็ล่มเล่อออกอืมเบิ่งทั้งผุดมีหยังบ่ทั้งผุดเฒ่าสองตายายเดินคู่กันนี่อีกตัวหนึ่งผักหอมงามอยู่พี่น้องเอ้ยมันได้ดินใหม่เนาะโอ้มันเข้าเบี้ยเมื่อวานบอกพี่น้องพันใหญ่อุบาทหึไปเลาะเบิ่งเฮาก็สิเลาะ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 เบิ่งไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะหึเลาะทั้งขึ้นขึ้นขึ้นทั้งทั้งเบิ่งด้วยน่ะทางย่างแต่ว่าอันสิมีผักกินได้อยู่เด้เนาะหมู่นี่นี่ไหมทำข้างฟังนี่ไหมนี่ไหมหึมันต้องมีแนวกินได้เด้เนาะผักที่กินได้อืมแก่เบิดอะพี่น้องก็ปิดทางย่างมาอืมออกดอกเบิดเอาดอกมันไปลวกอะแซ่บอยู่พี่น้องนี่จักเขาเอิ้นไว้จังใดนี่เห็นบ่สิเอาให้เบิ่งว่ามันมันสิใบมันสิออกเป็นขนหน่อยเมียบเนาะพี่น้องมันบ่คือจังผุดเขาเก็บมันคนละอย่างกันจักว่าเขาเอิ้นชื่อไว้จังใดบุหึเห็นไหมมันก็ออกเม็ดออกหน่วยคือกันนะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ไหมคือผักกินได้แท้ไหน อ่อนๆเลย เนาะ เห็นไหม อ่อนๆเลยแซ่บอยู่เด้นี่ นี่นี่อันนี้คือสิแม่นต้นใหญ่มันน่ะนั่นๆอืมแล้วก็ก็ไปดองได้เนี่ยเด็ดยอดมันไปดองคือผักเสียน ผักกันกาดหินเนาะ อืม อันนี้ไหมนี่ก็กินได้นี่ อืม อืมผักกาดแก้วเด้ ผักกาดแก้วผักกาดอิหยังอุ้ย เห็ดช้ำปะย่วง พ่อแม่พี่น้อง เน่าทิ้งไปแล้ว เนี่ย พูดอ่ะ โอ้ยขึ้นมาแกงไหลเลยพี่น้องโอ้ย มันลักเกิดตะเฮิงเนี่ย เดี๋ยวเชียวให้เบิ้งจังไหนก็ช้ำปะย่วงป่า หัว นั่นน่ะ เน่าบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ยเสียดาย เสียดาย นี่ผักกาด อืมอันนี้แม่นแม่นนี่ของแท้ผักกาดที่หมู่เขาเก็บนี่ อันนี้ก็แม่นของแท้เด้อค่ะมันคนละอย่างกันเห็นบ่กับต้นนั่น กับต้นนี่บ่คือกันเด้อพี่น้อง อืม มันคือมาเกิดนำกัน มันต้นอีหยังนี่พี่น้อง เห็นนำบ่ อัน เบิ่งอย่างหนึ่ง ก็คือ ผักลืมผัวแต่ว่ามันเป็นต้นเป็นลำค่ะพี่น้องเห็นบ่ โอ้แปลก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 บ่เคยเห็นพี่น้องอันนี้ ผู้ใดฮู้ก็เม่มๆมาเด้อพี่น้องเอ๋ย อันอีกต้นหนึ่ง เคยเห็นนำบ่บุเห็นนำบ่พี่น้อง โอ้หัวก็เคยเห็นได้ต้นแบบนี้ ว่าจังไดล่ะเดี๋ยวมีอีกบ่มีอีกบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืมมีอีกบ่ โอ้ต้นนี้กินได้ล่ะเคยเคยเห็น เคยเห็นคลิป ภายนอก นี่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 พี่น้องเห็นบ่ นี่แม่มันเป็นต้นแม่เป็นลำแม่ต้นอีหยังวะฮึ โอ้บ่เคยเห็น นี่ไหม โอ้ ของแปลกอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวสิได้ไปหาหนังสือมาศึกษาได้นี่น้อ นี่ไหม เออ มันคือต้นอีหยัง งาม แต่ว่า นี่ไหม ต้นนี้กินได้นี่แซ่บพี่น้อง นี่เอาไปลวก เอาไปลวกไปผัดแซ่บเลยนี่นี่นี่ นี่ แต่ว่าโอ้มันแข็งหนีเห็นบ่มันมัน มันเป็นใบมันเป็นคมๆน้ำๆนี่พี่น้องเห็นน้ำบ่ แต่ว่าใบมันเหลี่ยมๆเด้นี่เด็ดนี่อันเด็ดเอาใส่ถุงมือค่อยค่อยคนเด็ดอยู่ตัวนี้ ก็ได้มันเด็ดอ่ะ โอ้ยคนเด็ดอยู่ นี่ไหมห้อยคนเด็ดโอ้ น้ำมันปักขึ้น แต่ว่าบ่ทันเก็บดอกบ่ทันพุ่นมีคนเก็บอยู่ต้นพุ่นโอ้ยมีคนเก็บอยู่ต้นนี่พี่น้อง ไม่ อยู่แถวนี้ว่าแต่มันหูจักอยู่ผู้เดียวบ่แม่นตัวนี้ <laughs> เออ เออคือว่าจังซั่น เอาเอาเอาไปต่อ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 พี่น้อง ถ่ายวิวจักหน่อยให้พี่น้องวิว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 ก่อสร้างเด้อพี่น้องเห็นบ่อืมประเทศ Denmark เขาเฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้องเคยเห็นบ่นี่เขาสิเอาอันนี้มันมันบ่แม่นเหล็กเด้คล้ายๆเหล็กกันนะพี่น้องมันเป็นเป็นพลาสติกที่แข็งแรงเนาะเขาเฮ็ดเป็นตะข่ายคือจั่งคันประเทศไทยก็มัดเหล็กกันเป็นช่องเป็นช่องยาวไปยาวไปเนาะอันนี้เขาเฮ็ดสำเร็จได้วางปั๊วโลดพี่น้องเอ้ยแต่มันดีให้บัดทีนี้เขาก็สิเอาทรายนี่ล่ะนี่พี่น้องนี่ทรายทรายใส่ลงไปเนาะค่ะบัดทีนี้มันก็สิเป็นทางย่างทางปั่นจักรยานนี่ล่ะพี่น้องเนาะแต่บ่รู้เขาสิลาดปูนบ่แต่คิดว่าเขาสิเอาทรายลงให้มันเป็นธรรมชาติมากกว่าที่เขาเฮ็ดเฮ็ดใส่ไว้แบบนี้กันบ่ให้อันพวกทรายพวกอันที่เขาลงไปในนี่เนาะอันไหลออกเนาะมันก็สิอยู่เป็นถนนเป็นถนนอย่างดีอะอืมเป็นทางย่างย่างออกกำลังกายรอบๆสถานที่พักเนาะพี่น้องเนาะอืมเอาให้เบิ่งออกไปทางพู้นก็ทางด่วนอันพู้นทางพู้นถนนนั่นก็สิทางย่างกลับบ้านนะพี่น้องแต่ว่าหม้องนี้ปิดนี่เฮ็ดได้นี่ข้ามไปได้นี่เราสิได้ย่างอ้อมเด้เนาะย่างออกไปพู้นพู้นพู้นละอันนี้เห็นบ่ไปเดี๋ยวก็เอาไปให้พี่น้องเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนนี่เบิ่งเขาเฮ็ดเขาวางอันนั้นเขาก็สิเอาทรายมาลงเนาะเขาเฮ็ดบ่ทันได้แล้วดีดอกพี่น้องอืมนั่นเขาเขาเฮ็ดเป็นสระน้ำไว้ให้เป็ดอันให้เป็ดให้นกมาเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะอันแต่ว่าเขาสิเลี้ยงปลาบ่รู้เด้อแต่ว่าเป็นอันสถานที่อันบำบัดน้ำเนาะที่น้ำไหลมารวมรวมรวมกันก็สิมาบำบัดอยู่นี่เนาะน้ำน้ำฝนแหน่จากน้ำไหลมาจากน้ำคลองน้ำห้วยเลาะๆแถวนี้อะเนาะมันสิมาเก็บอยู่นี่เนาะนี่เฮ็ดสะพานไว้ให้คนย่างเล่นรึสินกรึสิเป็ดมาขี่ก็บ่รู้เด้อพี่น้องเพราะว่าเขากำลังเฮ็ดนี่เขาก็สิแต่งเป็นสวนสาธารณะเนาะอืมทางพู้นพู้นเนินพู้นทางเนินทางพู้นก็ขึ้นไปย่างดูทางพู้นพู้นป่าเห็ดหม้องหนึ่งเห็ดอันซังจอดเราอยู่ทางนู้นแหละแต่ว่าฝนบ่ตกก็คือสิบ่ทันออกดอกพี่น้องบ่ไปเบิ่งดอกเมื่อยแล้วมีแต่สิเข้าบ้านละตอนนี้เอาส่ำนี้เนาะมาชมชมชมสั้นๆเอาคลิปสั้นๆมาฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นนำบ่เห็นนำบ่หมุนติ้ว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 สวัสดีค่ะบ๊ายบายลาก่อนเด้อค่ะจาก SL Lifestyle in Denmark เอาอันวิวก่อสร้างมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะคลิปนี้เนาะสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะมากับกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งติ๊งๆให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ